ตั้งแต่ที่เขาหย่าไปอะไรเงี้ยเขาบอกเขาก็ไม่ได้ไม่ได้รักผู้หญิงคนไหนอีกเลยใช่เป็นความรักที่ดี มันไม่ได้เรียกว่าอกหักเพราะว่าแบบเป็นเพราะคนอื่นมันทำให้เลิกมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะเรารู้นะว่าวันที่เราเลิกกันอ่ะอีฟเชื่อว่ายังรักกันอยู่อ่ะ เหมือนเขาจีบตั้งแต่แบบตอนตอนที่อีฟแบบประมาณสิบเก้ายี่สิบมั้งอันนั้นคือครั้งแรกเลยตอนนั้นเรายังเด็กด้วยแล้วเราตอนไปเจอที่ตึกแกรมมี่ตอนนี้ประกวดแม็กซิมได้แรกๆอะค่ะแล้วก็แบบไปเจอที่ตึกแกรมมี่เขาพอเขาเห็นตอนนั้นเขามาจีบตั้งแต่ตอนนั้นแหละแล้วเราก็แบบเอ้ยเขาก็ดูข่าวอยู่เขาก็ยังไม่ได้หย่าไม่อะไรตอนนั้นเราก็เลยแบบเออไม่ไม่ได้ยุ่งเออเหมือนก็มาขอเบอร์แล้วก็แบบแต่งเพลงแต่งเพลงให้อะไรเงี้ยแต่งเพลงเจ้าชู้อะค่ะเพลงที่เขาออกมาก็แบบไม่ได้เจอกันก็หายไปเลยเพราะอีฟก็แบบเหมือนไม่ได้ติดต่อเขา แล้วก็ประมาณเป็นเกือบสิบปีได้มั้งคะแล้วก็มาเจออีกรอบมาเจออีกรอบหนึ่งเหมือนตอนนั้นเราก็โสดแล้วก็เขาก็หย่าแล้วมาตั้งประมาณสามปีมั้งคะตอนนั้นอะ เออเราก็เห็นเขาหย่าแล้วแล้วเขาก็บอกไม่มีใครอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยลองคุยคุยดูอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเขาก็บอกว่า ตั้งแต่ที่เขาหย่าไปอะไรเงี้ยเขาบอกเขาก็ไม่ได้ไม่ได้รักผู้หญิงคนไหนอีกเลยเพราะเหมือนเขาบอกเขาคิดว่าจะแบบเหมือนจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบเหมือนจะไม่ไม่มีครอบครัวและไม่มีไม่เอาไม่เอาใครมาอยู่ด้วยแล้วอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบก็ชอบแบบร้องเพลงให้ฟังอะไรเงี้ยเล่นเปียโนอะไรเงี้ยค่ะคือเขาเป็นคนแบบเหมือนเป็นคนแบบจิตใจดีนะคือดูแบบว่าเหมือนเวลาดูอาจจะแบบล็อกๆดูเหมือนโหดๆแต่จริงๆเขาแบบ เขาเป็นคนแบบจิตใจเขาแบบอ่อนโยนนะค่ะแบบบางทีอ่อนกว่าอีฟอีก อีฟว่าบอกเลิกเขาไปแล้วนะเออแล้วเขาเขาก็เหมือนแบบมาตามมาง้ออะไรเงี้ยแล้วก็แบบให้แม่บ้านโทรมาตามอย่างวันที่เราออกมาแล้วเงี้ยเขาเขาก็ยังแบบเหมือนบอกให้เรารอนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า แต่แบบแต่พี่ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย เออแล้วคือแบบตอนแรกเราก็รออยู่เราก็ให้เวลาเขาแบบระยะหนึ่งนะแล้วแบบพอพอถึงวันหนึ่งที่แบบเราเราก็เหมือนมันเราก็มีมีกำหนดเวลาของเราไว้ไว้แบบเหมือนกันว่าแบบเออถ้าเกิดแบบถึงวันนี้แล้วเขายังแบบไอ้นี่อยู่ก็คือเราก็ต้องแบบเดินหน้าแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้เรียกว่าอกหักเพราะว่าแบบเหมือนเรา เรารู้นะว่าวันที่เหมือนวันที่เราเลิกกันอ่ะคือเราแบบอีฟเชื่อว่ายังรักกันอยู่อ่ะเออคือมันไม่ได้เลิกกันเพราะคนสองคนไม่รักกันแล้วเอออีฟก็เลยมองว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้เรียกว่าอกหักมากค่ะมันจะเป็นเพราะคนอื่นมันทำให้เลิกมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะเหมือนอีฟมองว่าคือณตอนที่เราแบบคบกันตอนที่เราอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็แบบเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ดีนะเหมือนมันก็แบบคือมันก็มีความสุขอะค่ะมันก็ มันก็ไม่ได้แบบถึงขั้นว่าแบบว่าเข็ดหรือเป็นแบบ เหตุการณ์โหดร้ายอ่ะอีฟมองว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นเพราะคนอื่น เพราะว่าเหมือนถ้าเกิดตอนที่เราอยู่กันสองคนคบกันสองคนอะไรเงี้ยเออมันมันก็คือแบบมีความสุขดีแบบไม่ได้มีอะไรเลยใช่เป็นความรักที่ดี ความรู้สึกตรงนั้นมันก็ความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ก็มีคนคุยอะค่ะ ก็คุยคุยกันแบบลองคบคบดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังไม่ได้แบบ เหมือนยังไม่ได้แบบว่าเปิดเผยจริงจังอะไร